สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย WeTV ก็ได้ประกาศ on air ซีรีส์เรื่องซื่อจิ่นหวนรักประดับใจ ที่นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มจางหว่านอี้ และก็นางเอกสาวสวยจิ่งเถียน ในวันที่ 1 มีนาคมนี้เวลา 17 นาฬิกาเป็นตอนแรก ก็คือในวันนี้แล้วนะแฟนๆซีรีส์จีนที่ชื่นชอบบทบาทของพระเอกจอมโบ้อย่างจางหว่านอี้ ก็มาติดตามดูเขาต่อกันได้ในเรื่องนี้ ซีรีส์ซื่อจิ่นหวนรักประดับใจหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า The Brocade Tale of the Girl ซื่อก็ดัดแปลงมาจากนิยายออนไลน์ในชื่อซื่อจิ่นของนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่าตงเทียนเต๋อเหลียวเยี่ย ก็จะเป็นซีรีส์แนวจีน costume โบราณโรแมนติกคอมเมดี้นำแสดงโดยจางหว่านอี้รับบทเป็นเยี่ยนอ๋องหวีจินส่วนนางเอกจิ่งเถียนก็จะมารับบทเป็นคุณหนูสี่แห่งจวนผิงปัวเจียงซื่อ ส่วนผู้อำนวยการสร้างก็จะเป็นคุณหยางเสี่ยวเพ่ยนะ ซึ่งคุณหยางเสี่ยวเพ่ยเนี่ยเธอก็มีผลงานซีรีส์ที่แฟนๆซีรีส์จีนชาวไทยเนี่ยรู้จักกันดี เช่น เทียบท้าปฐพีตำนานรักสองสวรรค์พลิกขอบฟ้าท้าลิขิตสวรรค์เป็นต้น ส่วนผู้กำกับก็จะเป็นคุณหวังเว่ยซึ่งเขาเองก็จะมีผลงานซีรีส์เด่นๆ เช่น หมาป่าจอมราชัน แล้วก็พลิกผันชะตารัก ซื่อจิ่นหวนรักประดับใจก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น 40 ตอนจบ แล้วก็จะเริ่ม on air เป็นตอนแรกแล้ววันนี้บนแพลตฟอร์ม WeTV สำหรับเรื่องย่อของซื่อจิ่นหวนรักประดับใจ ก็จะกล่าวถึงสาวน้อยเจียงซื่อก็รับบทโดยจิ่งเถียน เธอก็เป็นคุณหนูสี่แห่งจวนตงผิงปัว เจียงซื่อนั้นนอกจากจะมีความงามเป็นที่เลื่องลือ เธอก็ยังมีความเฉลียวฉลาดกว่าสาวๆในรุ่นเดียวกัน ชีวิตนั้นก็น่าจะมีความสุขสมหวัง แต่ว่าในชาติที่แล้วชีวิตของนางพังพินาศ เพราะว่านางนั้นทุ่มเทใจให้กับเรื่องราวของความรักมากเกินไป จนดวงตามืดบอด ในการแต่งงานครั้งแรกชีวิตของนางไม่มีความสุข เพราะว่าตัวเองก็มีชายในดวงใจอยู่แล้ว แม้ว่าสามีนั้นจะรักถนอมนางและไม่หวังสิ่งใดตอบแทน แต่นางก็ไม่ได้ตอบกลับความรักของเขา จนในที่สุดเขาก็ชิงตายไปก่อน ทิ้งให้เจียงซื่อเนี่ยก็กลายเป็นม่ายตั้งแต่ยังสาว ต่อมานางก็ได้แต่งงานกับเยี่ยนอ๋องหวีจินก็รับบทโดยจางหว่านอี้ ท่านอ๋องเจ็ดหนุ่มรูปงามที่เจียงซื่อนั้นก็แอบชอบมานาน การแต่งงานในครั้งนี้ก็ดูไปก็น่าจะสมหวัง แต่เหตุการณ์กลับตาลปัตรหวีจินกลับมีนางในดวงใจอยู่แล้วซ้ำร้ายก็ยังมีผู้ที่ริษยาเจียงซื่อวางแผนทำร้ายนาง จนที่สุดนางก็ต้องตายด้วยแผนการร้ายของผู้อื่น แต่แล้วสวรรค์ก็ยังให้โอกาสนางกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งคราวนี้เจียงซื่อนั้นก็เข็ดขยาดกับเรื่องราวของความรักและก็ตั้งใจจะครองตัวเป็นโสดแต่เหตุใดสามีคนที่สองในชาติที่แล้วท่านอ๋องเจ็ดหวีจินนั้นกลับมาตามต่อแย่นางไม่เลิกลาแม้ว่านางจะเคยช่วยชีวิตสุนัขของเขาแต่ว่าข้อเสนอที่เขาจะมอบร่างกายเพื่อเป็นการตอบแทนนี้มันเป็นเรื่องบ้าอะไรกันแน่แล้วชาติก่อนที่เขามีนางในดวงใจอยู่แล้ว นางเป็นใครเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ไปติดตามกันต่อได้ในซีรีส์ ซื่อจิ่น หวนรักประดับใจบน WeTV อ๋อเรื่องนี้มีนิยายแปลเป็นไทยด้วยนะความยาว15เล่มจบของสำนักพิมพ์อิงสโตนในร้านหนังสือนายอินก็น่าจะยังมีอยู่ใครที่สนใจก็ไปหาอ่านกันได้แต่ผมก็ยังสงสัยอยู่เรื่องนึงนะคือว่าซีรีส์เรื่องนี้มันมีขนาดความยาวแค่40ตอนไงแต่ว่าในนิยายเนี่ยมาตั้ง15เล่มไม่รู้ว่าจะมีการตัดรายละเอียดในนิยายกันขนาดไหน โอเคครับวันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ ซื่อจิ่น หวนรักประดับใจและก็เรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อนซึ่งตามเรื่องย่อแล้วในซีรีส์เนี่ยก็อาจจะมีการดัดแปลงไปบ้างเพื่อความเหมาะสมเนื่องจากว่าจำนวนตอนที่จำกัดอาจจะไม่เหมือนนิยายซะทีเดียวก็ฟังโครงเรื่องไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันสำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบอยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ติดตามช่องหมีกาเมกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ